วงการบันเทิงสะเทือน เตรียมห้างแตก พบกับสาวน้อยมหัศจรรย์ ธิดาลูกทุ่ง ต้นข้าว สุปรียา ตาอุดม เด็กหญิงผู้เปลี่ยนเสียงเพลงให้กลายเป็นพลังแห่งศรัทธาอีกครั้งในวันนี้ สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gossip Buzz มักหมอลำนิวส์กับแอดมินสาวไอค่ะ วันนี้เรามีข่าวดีและเรื่องราวอบอุ่นหัวใจจากศิลปินสาวน้อยมากความสามารถ ที่ตอนนี้ไม่ว่าจะในวงการลูกทุ่ง หมอลำ หรือบนโลกออนไลน์ ทุกคนต่างพูดถึงเธอเพียงชื่อเดียว ต้นข้าว สุปรียา ตาอุดม หลายคนคงยังจำได้เมื่อไม่กี่วันก่อน มีข่าวว่าน้องต้นข้าวต้องเข้าโรงพยาบาลกลางดึก เพราะมีอาการปวดท้องเฉียบพลัน ทำเอาแฟนคลับทั่วประเทศใจหายไปตามๆ กัน แต่วันนี้เธอกลับมาอีกครั้งพร้อมพลังเต็มร้อย และพร้อมขึ้นเวทีให้แฟนๆ ได้หายคิดถึง ก่อนจะไปฟังเรื่องราวเบื้องหลังทั้งหมด เรามาอัปเดตคิวงานล่าสุดของน้องต้นข้าวกันก่อนค่ะ คิวงานวันที่ 17 ตุลาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกา น้องต้นข้าวจะขึ้นแสดงในงาน A Fair อร่อยเกรด A by พี่เอ ศุภชัย ณ ลานโปรโมชั่น ชั้น B ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต จังหวัดปทุมธานี งานนี้มีทั้งนักแสดงจากละครชื่อดัง รักสลับศูนย์ รวมถึงน้องอู น้ององศา และคุณตั๊กแตนชลดา ที่มาร่วมเปิดบูธกุ้งแช่น้ำปลาของเธอด้วย เรียกได้ว่านี่คือเวทีรวมดาวของวงการบันเทิงไทยเลยก็ว่าได้ แต่ถ้าสังเกตให้ดีในงาน A Fair ครั้งนี้ ทีมผู้จัดได้ให้ความสำคัญกับน้องต้นข้าวเป็นอย่างมากค่ะ เพราะในโปสเตอร์หลักของงาน มีภาพของน้องต้นข้าวปรากฏอยู่เคียงข้างเหล่าศิลปินและคนดังระดับประเทศอย่างเด่นชัด ถือเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่สะท้อนว่า ต้นข้าว สุปรียา ไม่ได้เป็นเพียงศิลปินดาวรุ่งธรรมดา แต่คือศิลปินคนสำคัญที่ได้รับการยอมรับจากวงการบันเทิงอย่างแท้จริง อีกทั้งในงานยังมีช่วงเวลาที่หลายคนพูดถึงกันเป็นอย่างมาก เพราะน้องต้นข้าวได้มีโอกาสกระทบไหล่กับดาราและนักปั้นมือทองระดับประเทศ ซึ่งเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของซุปเปอร์สตาร์มากมาย ภาพของน้องต้นข้าวในวันนั้นจึงเต็มไปด้วยพลัง ความนอบน้อม และรอยยิ้มแห่งความสุขที่แฟนคลับต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือก้าวสำคัญของลูกสาวแห่งชาติจริงๆ จากเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่เริ่มต้นจากเวทีหมอลำบ้านๆ วันนี้ต้นข้าวได้ยืนอยู่ในจุดที่สปอตไลท์ของวงการบันเทิงส่องถึง และสิ่งที่เธอทำให้ทุกคนเห็น ไม่ใช่เพียงแค่ความสามารถ แต่คือความพยายาม ความอ่อนน้อม และหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรักในเสียงเพลงค่ะ และต่อในเวลา 21 นาฬิกา 30 นาที น้องต้นข้าวจะไปมอบความสุขต่อในงานวันรำลึกพระปิยมหาราชประจำปี 2568 ณ สนามโรงเรียนบ้านโคกตูม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี สองงานใหญ่สองจังหวัดในวันเดียว นี่แหละค่ะ คือพลังของศิลปินรุ่นใหม่ที่ทำงานด้วยหัวใจจริงๆ และใช่ค่ะ หลังจากอาการป่วยเมื่อไม่กี่วันก่อน น้องต้นข้าวก็ออกมาโพสต์อัปเดตด้วยตัวเอง พร้อมกับข้อความที่ทำให้แฟนคลับทั่วประเทศยิ้มทั้งน้ำตา หนูมีอาการปวดท้องเฉพาะสุภาพสตรีค่ะ ได้รับประทานยาและพักผ่อนสักครู่ อาการก็ค่อยๆดีขึ้น หนูต้องขอบพระคุณพ่อแม่และแฟนคลับทุกคนสำหรับความห่วงใยและกำลังใจที่ส่งมาให้หนูนะคะ คำพูดสั้นๆ แต่เปี่ยมด้วยพลังบวกจริงๆ ค่ะ เพราะแม้จะอยู่ในช่วงพักฟื้น เธอยังไม่ลืมที่จะขอบคุณเจ้าภาพทั้งสองงาน พร้อมกล่าวขอบคุณแฟนๆ ที่คอยซัพพอร์ตอย่างอบอุ่นเสมอ และถ้าใครติดตามผลงานของน้องต้นข้าว จะรู้เลยว่าเธอไม่ใช่แค่เด็กหญิงวัย 13 ที่ร้องเพลงเพราะเท่านั้น แต่เธอคือศิลปินที่เข้าใจความหมายของการมอบความสุขผ่านเสียงเพลง เธอมักพูดเสมอว่า หนูอยากร้องเพลงให้คนฟังยิ้ม และให้คนที่เหนื่อยได้พักใจบ้าง คำพูดเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งเหลือเกินสำหรับเด็กอายุเท่านี้ และสิ่งที่ทำให้แฟนคลับทั้งประเทศรักต้นข้าวมากขึ้นทุกวัน ไม่ใช่เพียงแค่เสียงร้อง แต่คือหัวใจที่อ่อนน้อมและจริงใจของเธอค่ะ ในทุกงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ เธอมักจะยกมือไหว้ขอบคุณทุกคนบนเวที และทักทายแฟนคลับอย่างไม่ถือตัว นั่นคือสิ่งที่หลายคนเรียกเธอว่า ลูกสาวแห่งชาติ นอกจากคิวงานที่แน่นทุกวัน ต้นข้าวยังได้รับเลือกเป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ จังหวัดกาญจนบุรี ในการร้องเพลงต้อนรับคณะจากมูลนิธิ สอวน ซึ่งเป็นเกียรติอย่างสูง และเป็นช่วงเวลาที่เธอภาคภูมิใจมาก หลายคนอาจคิดว่าเด็กวัย 13 แบบเธอควรได้พักบ้าง แต่ต้นข้าวกลับเลือกที่จะยืนบนเวทีต่อ เพราะเธอรักในสิ่งที่ทำจริงๆ และนั่นเองคือสิ่งที่ทำให้เสียงของเธอไม่ได้ดังแค่บนเวที แต่ดังเข้าไปในใจของคนดูทั่วประเทศ แอดมินอยากจะบอกทุกคนว่า ทุกครั้งที่ต้นข้าวขึ้นเวที เธอไม่เคยร้องเพลงเพียงเพื่อชื่อเสียง แต่เธอร้องด้วยหัวใจ เพื่อให้พ่อแม่และแฟนคลับทุกคนภูมิใจในตัวเธอ และในวันนี้แม้เพิ่งหายจากอาการป่วย เธอก็ยังยิ้ม ยังขอบคุณทุกกำลังใจ และยังบอกว่า หนูจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ สำหรับแฟนคลับที่อยากเจอตัวจริงของน้องต้นข้าว สามารถไปให้กำลังใจเธอได้ที่ทั้งสองงานในวันนี้นะคะ งานแรกที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต จังหวัดปทุมธานี เวลา 14 นาฬิกา และงานที่ 2 ที่สนามโรงเรียนบ้านโคกตูม จังหวัดลพบุรี เวลา 21 นาฬิกา 30 นาที เพราะทุกเสียงปรบมือ ทุกคำอวยพร และทุกสายตาของแฟนคลับ คือพลังที่ผลักให้เธอก้าวต่อบนเส้นทางลูกทุ่งอย่างสง่างาม นี่คือเรื่องราวของสาวน้อยมหัศจรรย์ธิดาลูกทุ่ง ต้นข้าวสุปรียา เด็กหญิงที่ไม่เพียงแต่ร้องเพลงได้ไพเราะเท่านั้น แต่ยังร้องด้วยหัวใจที่งดงามที่สุด แอดมินสาวไอจาก Gossip Buzz มักหมอลำ News ขอส่งกำลังใจให้ต้นข้าวสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัย และประสบความสำเร็จในทุกเวทีค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารดีๆ จากวงการหมอลำลูกทุ่งไทย เพราะศิลปินที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากเวทีที่ใหญ่ที่สุด แต่เกิดจากหัวใจที่ซื่อสัตย์และรักในเสียงเพลงที่สุด ต้นข้าวสุปรียา
โอ้ยแม่จ๋า ตอนนี้ในช่องต้นข้าวสุปรียา กำลังถกเถียงกันเรื่องอะไรรู้ไหมคะ หนูได้รับสัญญาณมา เรื่องทอนตังค์ 200 ค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่แดงจ๋า ทอนตังค์ 200 นี่เขายังไงกันนะคะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
พอให้หมดแล้วแม่จะกินอะไรล่ะลูก
ขัดกระทะตายเลย
ขัดกระทะตายนะ
ป้าแจงขอแบงค์ 500 แล้วหนูแถมให้อีก 500 ค่ะแม่แดง ขอบคุณค่ะ พ่อแขกจ๋า พ่อแขกคะ พ่อแขกอยู่นี่ พ่อ อุ้ย <laughs> พ่อแขก งานหน้าทำไอ้นี่ให้หนูหน่อยค่ะ ใบ QR code โอนตังค่ะ แบบมันมีพ่อแม่ที่เขามาอย่างเงี้ย แล้วเขาแบบจะได้โอนได้ 10 บาท 20 บาท โอนได้หมดเลย ดีไหมคะ QR code แต่ให้ป้าแจงถืออย่างเงี้ยเลย <laughs> หยอกเล่นนะคะ หยอกเล่น